สบายดีทุกคนต้าจะหามอน,นี่คิมตะพาทุกคนนั่งรถไฟล้าจีนเนาะจากเมืองยี่ซีกลับไปที่เมืองคุนหมิงนะรถไฟมาแล้ว ตอนนี้คิมได้นั่งรถไฟลาวจีนมาจากเมืองยุซีเนาะมาฮอดเมืองคุนหมิงเรียบร้อยแล้วถ้าเขานั่งรถไฟจากประเทศลาวเฮาเนาะเขามาฮอดเมืองคุนหมิงต้องมาลงที่สถานีเนาะ สถานีนี่เนาะสถานีอะ่ะคุ้นหมิงหนานจ้านนะเป็นสถานีทบิษอยู่ที่เมืองคุ้นหมิงหรือว่าถ้าเขาอยากเข้าไปอ่าในเมืองเนาะเขาต้องนั่งไปอีกสถานีหนึงน่งเนาะคือคุ้นหมิงจ้านเขาต้องสกแนสกแนสแกนค r วอารโค้ดออกไปข้างนอกจี๊ฟอ่าเาเป็นสีเขียวแปลว่าพาออกไปได้มูคิมเนาะซื้อไอ้สวัสดี เออราเป็นคนลาวที่มาเฮียนต่อปริญญาเอกที่เมืองคุนหมิงนี่เขาเข้ามาฮอดบอ,อลรถไฟใต้ดินแล้วเดี๋ยวตอนนี้เขาสิไปสแกนซื้อปี้เขา้าอันนี้มันมีสองแบบเนาะวิธีการซื้อปี้ก็คือซื้อปี้ยูตู้กดอัตโนมัติเนาะแล้วกะ็วิธีที่สองแมนใส่จุผู้เป่าก็ได้จุภูเป่าด้วยพี่ใส่ซื้อปี้ เดี๋ยวมันจะมีให้เลือกอันนี้แมนรถรถเมล์อันนี้แมนรถไฟใต้ดินนี่นะเนี่ยเขาตัวน,นีถไฟไ,ไปสกแกนกันเรียบร้อยแล้วถ้าเอาเ้าเอาคิวอาร์โค้ดนี่ไปสกแกนเข้าแล้วก็สามารถเข้าไปได้เลยเข้าสิไปไสายเข้ารถไปข้างคนหลงหรือว่าข้างที่อยู่รถไฟคนบินดังนั้นรถไฟใต้ดินไปเดย์รถไฟมาแล้ว ไปทางนั้นอ <laughs> ันั้นมันจะพาดิ่งโอเคเดี๋ยวเขาละพารถไฟแล้วเขาก็ไปร้องห้างน้ำกันพวกเขามาห้อใสแล้วไอ้เห็นลงบ้องฉ่าง ห้างที่ดูที่สุดเลยไงสุนนคนุณหนิงเบงราคาสตอเบอรี่กองนี้358หยวนถ้าเป็นเงินกีบป,ประมาณ5แสนกีบผลักสมรูนา่ะาลักผูกราคา69หยวน,นถ้าเว่นเงินกีบก็จะประมาณแสนแสนปน้ายเนาะประมาณแสนซี่เนาะลุ่มี่เนาะว้าวแสนสี่ส <laughs> ิบบาทกีบ <laughs> แฮมหนึ่งร้อยหาสิบสามจุดสามสามแสนปลายนี่สามแสนปลายนี่แฮมอันนี้มันต้องกินกับวายสุดยอดเลยซันเขาไปเบิองวายดูราคาเท่าไรไปเบิองวายน้็ราคาสามแสนหยวนเป็นเงินกี่รา้เกือบเอ่า สามสี่ร้อยล้านสามสี่ร้อยล้านกีบ <c oughs> โอ้ยตายแล้ว <c oughs> ตอนนี้พวกเขาได้ออกมาจากห้างแล้วเนาะวพวกเขาก็มากินจุ้มจีนเนาะหรือว่าภาษาจีนหรือว่าหัวข้ว <c oughs> อเมื่อนี้กินเฉพัะคนไปแตงแจวแบบจีนจีนเนาะแล้วก็เขาสั่งมาแม่น้นำซุปมันงัวแล้วก็น้ำซุปกระดูกหมูอ่าแล้วก็สิ้นสิ้หมูสิ้นหมูมแล้วก็อันนี้แม่สามสิบกนะีบตายแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปแบงแก,ก้วก,กันเลยกระเทียมเลยเนาะในหนึ่งมะนาวบดอ่าหอมป้มมันาั่นเป็นหอมโป้มอ่าอันนี้ผักก็ได้อันนี้มันห้าปากขาวทองอันนี้นะโอ้ห้าผักขาวทองห้าผักขาวทองโอ้หากระหู้นี่มันเป็นห้าผักขาวทองผักบัวผักเพชรนี่ไซเบอร์อันนี้มักถั่วดินอ๋อดินถั่วดิน ไสยอ,ย <g ül> <c oughs> อิ่วเจียงหยกเจียงหยกเจียงหยกแม่ไสยอยิ่วเด้ออันนี้เป็นซอสหอยอ๋อซอสหอยน้ำลงข้าบ้านเขอเลยอันี้ขาดอะไรตอนนี้แป้งนัวจบสูตรไข่นี่สูตรไข่อ่าอันนี้เป็นสูตรของไอนไอี่ขาดว่าอะไรับน,น้ำมันงาอ๋อ <s wechsel> น้ำมันงาน้ำมันงาไปแล้วเออนี่ ใช่เ,เลยเปล่วใช่ครึ่งหนึ่ง <laughs> <laughs> นใจเกี่ยวกับเรื่องจีนหรือว่าอยากผู้วา่มาเที่ยวจีนต้องไปเที่ยวบ่นไหนกินอย่างเนาะกดติดตามเพจเรื่องจีนของเขาได้สำหรับคลิปนี้แล้วไปก่อนบ๊ายบาย